Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง Omelet Kids Club นะครับ วันนี้พ่อเอ็มจะขับมอไซค์พาเด็กๆไปเล่นน้ำสงกรานต์พร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวเราจะไปรับย่าแล้วก็ไปหาย่าแล้วก็ไปหาปู่เพื่อไหว้รดน้ำดำหัวผู้สูงวัยด้วยนะครับ เข้าใจไหมรู้จักไหมรดน้ำดำหัวล้างเท้ารู้จักไหมรู้จักไหมเดี๋ยวเราจะไปรับนะ แล้วระหว่างทางเราอาจจะเจอคนเปียกๆแต่พ่อเอ็มคงไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์พ่อเอ็มจะเปียกพ่อเอ็มไม่ได้เอา GoPro ไปด้วยเดี๋ยวไปค่อยมาดูสภาพว่าเด็กๆเขาจะเปียกแค่ไหนนะครับตอนนี้เราพกอาวุธไปยัง ปืนสีอะไร ปืนสีอะไร
ปูฉีชม
สีส้มกับเหลือง แล้วก็อันนี้เป็นอาวุธอีกอันนึงครับ อันนี้เราจะไปให้ใคร อันนี้
ย่า
ให้ย่านะ โอ้โห อันย่าก็มีอาวุธเหมือนกันนะจังเชเบตอย่ายิงเล่นหมดนะ ถ้าน้ำหมดเดี๋ยวสู้คนอื่นไม่ได้นะ รู้ไหม รู้ไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวผมขอตัวนะครับ ขอขับมอเตอร์ไซค์กันนะผมเก็บมอเตอร์ไซค์ก่อน เอ้ย เก็บมอเตอร์ไซค์ผมขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเปียกนะครับ เจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็มารับย่าที่หน้าโรงเรียนออมเล็ตแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังปิดเทอมอยู่นะครับ เรามีอาวุธให้ย่าหรือเปล่า มีนะออมเล็ตโดนน้ำยังเมื่อกี้ โดนน้ำเย็นนะครับ เปียกหมดเลยนะ
เจ๊เจ๊หนามเจี๊ยบหนามเจี๊ยบไปเจหนู
น้องเชเบตก็เปียกหมดเลย หนาวเจี๊ยบอะไรเขามีแต่เย็นเจี๊ยบ
อาโอค่ะ
อาโออีกแล้วอาโอเดี๋ยวเรามารับย่าไปหาปู่กันนะครับ แล้วเราไปรดน้ำดำหัวนะ โอเคย่า เดี๋ยวขึ้นรถเลย เดี๋ยวค่อยๆขับไปนะครับ ไป พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ว่าลุยกันต่อนะครับ ดูสภาพครับเปียกหมดเลย ย่าเพิ่งมา ย่าเปียกไหม ย่ามีคนมารดน้ำแล้วครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะ หนาวแล้วเหรอ เมื่อกี้บอกไม่หนาว เดี๋ยวเราไปลุยต่อเดี๋ยวเราไปหากงนะครับ เดี๋ยวดูว่าตอนถึงอากงแล้วเราจะเละแค่ไหนนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปต่อค่อยมาแวะเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ นี่เราก็มาถึงบ้านสวนของ คุณปู่แล้วนะครับ ก็จะให้เด็กๆเขาล้างเท้าของปู่กับย่านะครับ ถ้าไม่มีปู่ย่าก็ไม่มีพ่อเอ็มนะ ถ้าไม่มีพ่อเอ็มก็จะไม่มีเด็กๆได้เกิดขึ้นมานะครับอ่ะทุกคนช่วยกันล้างเท้าไม่ต้องกลัวนี่น้องเชเบตเขายังไม่เคยทำนะฮะนี่อ่ะไปเลยเราเปียกอยู่แล้วไม่ต้องถกแล้ว
เคยทำตั้งแต่วัน
เราล้างเท้าให้ย่านี่อายุ
กลัว
ไม่ต้องกลัวอ่ะล้างเท้าเลยอ่ะแล้วบอกว่าสวัสดีอากงย่าบอกพูดเลย สวัสดีปีใหม่
ขอให้ลูกหลานทั้งสองคน อายุมั่นขวัญยืนนะ
นี่พรมน้ำเนี่ย
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
เอาล้างเอามือมาล้างมือให้กงเอาน้ำรดตักน้ำใส่มือนั่นแหละ ให้เด็กๆได้รู้จัก
ขอให้หลานทั้งสองคนเรียนหนังสือเก่งๆ
ประเพณีเราก็เอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีดอกไม้อะไรอากงอวยพรหลานหน่อยเร็ว ละ
นะให้เรียนหนังสือเก่งนะ หนูนะทั้งสองคนนะ
เป็นเด็กดีนะ
นะ อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อ
ล้างเท้าดีๆล้างเท้าให้สะอาดก่อนใครล้างสะอาดเดี๋ยวทาไปเล่นน้ำต่อล้างดีๆ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำที่สระ
แล้วก็ให้พี่ออมเล็ตเป็นตัวแทนนะครับเอาเงินให้กงกับย่าคนละ500ออมเล็ตอันนี้คือตังของหลานนะหลานคนละ 500ไปแบ่งกันนะห้ามยึดคนเดียวนะ
ใจมากนะ
อ้าวล้างล้างล้างนี่พ่อเอ็มก็ล้างเลยเห็นไหมพ่อก็คือพ่อแม่ของพ่อเอ็มก็คือ
นี่หนูรักของป๊าป๊าด้วยหนูรักของป๊าป๊าด้วย
ปู่กับย่าของ เด็กๆนะครับเออล้างให้ป้าด้วยเหรอโอเคอ่ะย่าเสร็จแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆล้างให้พ่อเอ็มบ้างเดี๋ยวก่อน เด็กๆล้างให้พ่อเอ็มเดี๋ยวพ่อเอ็มจะให้ทิปเด็ก ๆด้วยนะครับนี่
ยิบอะไรอ่ะ
ก็เป็นประเพณีน่ารัก ล้างให้พ่อเอ็มหน่อยนะ
เอ็มเอาแขน
หอมยัง หอมยัง หอมยังนี่โอ้ย
อ้าวล้าง
ขอพี่แบบข้างนึงขอหนูข้างหนึ่ง
นั่นแหละล้างสองข้างเลยลูกอ่ะอันนี้ก็ล้างให้พ่อเอ็มนะครับ เป็น ประเพณีน่ารักน่ารักนะพ่อเอ็มก็ไม่ได้ไปซื้อดอกไม้ให้เสียตังค์นะเอาตังค์ตรงนี้มาให้เด็กๆ แล้วเดี๋ยวอยากไปเล่นน้ำต่อไหมตอนนี้
จ้า
ยังไม่5 โมงนะน่าจะยังเล่นได้นะครับ ไม่ร้อนมากนะวันนี้เรา
ไปเล่นที่สระน้ำเดี๋ยวป่ะ
ก็มา วันนี้สระน้ำเขาปิดอากงเขาปิดไม่มีคนเลย
ไปอยู่เหรอ อ๋อดูแล้ว
เสร็จแล้วขอบคุณมากนะขออวยพรให้เชอร์เบตก่อน
เอา
พนมมือพนมมือ พนมมือพนมมือพนมมือมองมองมอง
ไป
ขอให้พี่ออมเล็ตแล้วก็น้องเชอร์เบตเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะ
เอาไป
ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆนะ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะโอ้โหดูน้องเชอร์เบตไม่สนใจเลยอ่ะโยกและนี่คือสิ่งของเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับคุณเด็กวัดคือเบาๆก็กลายเป็นเจ็ดวัด ตั้งใจฟังก็กว่าจะนิ่งก็ต้องกิ้งมาก่อนเดี๋ยว <laughs> เอาเลยจะล้างเท้าอย่างเดียวเลย โอเคครับขอบคุณนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ขับรถกลับวันนี้เราเอาย่ามาส่งที่บ้านครับย่าเป็นไง ไม่มาบ้านนานรกไหมครับ
โอ้โห
รกจนย่าปวดหัวเลยนะ
ล้างกี่วัน
อันนี้ก็คือบ้านของ RO นะครับผม ร้านที่หน้าโรงเรียนกองพิทักษ์ก็จะปิดเปิดอีกทีวันจันทร์ที่17เลยนะครับ
เอ็ม
ครับ
ดูต้นนั้นเลยแม่ตัดแล้วยังออกมาอีกอ่ะ
โอ้โหต้นมะลุมนี่ต้นไม้ก็เป็นสวนครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็แม่อูเขาฝากมา บอกว่า
กะเพรากับอะไรนะ
อยากได้ใบกะเพรากับพริกนะครับอ่ะเด็กๆเข้าไปดูแล้วระวังงูฉกนะรกมากเลย เดินระวังเดินระวัง
กะเพรากับพริกใช่ไหม
ใช่ครับ นี่คือสวน
เดี๋ยวแม่เอา
เนี่ยต้นกะเพราแดงนะครับ นี่แล้วก็มีพริกเห็นไหม นี่พริกชี้ฟ้าแดงพริกขี้หนูสวนเนี่ยเห็นไหมเผ็ดๆเลยนะครับ
เด็ด
เฮ้ยระวังมันเผ็ดนะแล้วเอามือป้ายตานี่คือแสบเลยนะ
ไม่ใช่ย่าจะสอนให้เด็ดเด็ดตรงนี้
เด็ดต้องเด็ดให้เป็นต้องเด็ดโคนมัน
นี่นี่เอออย่างงี้อ่ะเด็ด
เด็ดก้านมันเนี่ย
สีแดงแดง
ไหนออมเล็ตเด็ดเด็ดดิเด็ดยังไงย่าสอนเด็ดอ่ะลองเด็ดอันนี้ก่อนเด็ดอย่าไปจับตรงตัวมันออมเล็ตเด็ดพริกแล้วครับนี่ออมเล็ตเต็มเลย เด็ดเด็ดเด็ดนะทุกคนมาเด็ดพริกกันแล้ว นี่ครับจากคลิปสงกรานต์กลายเป็นคลิปเด็ดพริกแล้วนะ <laughs> คือแม่อูเขาฝากมาบอกว่าอยากได้พริกนะครับโอเคคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ถ้าใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพคลิปนี้พ่อเอ็มกับออมเล็ตเชอร์เบตไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายออมเล็ต
ใหญ่
บ๊ายบายเด็ดพริกเอ้ยไม่เอาใบเอาแต่ไม่เอาใบเอาแต่พริกน้องเชอร์เบตเด็ดให้ถูกนะแสบตานะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ครับ